สวัสดีครับ หนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านนะครับ มาพบมาพ้อกับ อ่า เป็นแฟนทาง YouTube ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ ความสำเร็จก็คือ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับถือว่า ประสบผลความสำเร็จนะครับหนุ่มเมืองหิน อ่าก็มีความถือว่าเป็น ได้ได้ช่วงปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่ก็ถือว่าเป็น รางวัลเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับ กระผมนะครับหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้าน นะครับ ป่านนี้ต่อไปก็คือสิเฮ็ดพยายามสิเฮ็ดคลิปไปให้แฟนๆ เพื่อนเพื่อนนะครับทาง YouTube บ่ว่าสิเป็นพี่ป้าน้าอา ทุกๆท่านนะครับอยู่บ่ว่าสิเป็นเกาหลีประเทศ ญี่ปุ่นประเทศสวิต ประเทศ หลายๆประเทศทั่วโลกนะครับที่ให้เกียรติติดตามทางหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านนะครับ มื้อนี้ หนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านนะครับว่าสิเขียนเพลงนะครับว่าสิเขียนเพลง อ่าเขียนเพลงได้ส่ำใดก็เอาเนาะ ตอนนี้ก็เขียน เขียนไว้ สองสาม ท่อนนั่นล่ะแต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับก็คิดขี่รถไปคิดพ้อไปก็เขียนไปนะครับ อ่า อาจารย์ผวา <laughs> มาพบมาพ้อกันเช่นเคยนะครับ <coughs> อ่ะขอโทษ เอ่อก็สิพยายามเพราะว่า เพลงก่อนที่เฮ็ดนะครับ ปรากฏว่าเอาไปร้องใส่กับ นักร้องผู้หญิงนะครับ อ่ามันเป็นคีย์ คีย์สูงเกินไปนะครับ คีย์สูงไปแต่ธรรมดาคีย์นี่ก็ ทำสมัยสมัยก็สิพอร้องร้องได้อยู่เนาะ นะครับแต่บังเอิญว่าร้องใส่บ่ได้ผมก็เลยต้องมา มาเฮ็ดดนตรีใหม่ เพราะว่าผม ในการเฮ็ดดนตรีนี่มันเป็น by heart นะครับบ่สามารถที่ขยับ ขยับคีย์ได้อัตโนมัตินะครับ ก็เลยเป็นสิเฮ็ดดนตรีใหม่ก็ยังบ่ทันเฮ็ดนะครับอันนี้คือสิเอาเอาไว้ก่อน ก็จะเป็นคลิปอื่นคลิปต่อๆไปทางหน้านะครับอ่าทางแฟนๆทาง YouTube สิให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังเบิ่งผลงาน อ่า หนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านนะครับผลงานในการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เฮ็ดมาก็ พยายามนะครับพยายามสิตั้งใจบ่ว่าสิเป็นการเฮ็ด ซ่อมนั่นซ่อมนี่นะครับผมก็ถนัดไปทาง คนมัก อยากเฮ็ดนะครับอยากเฮ็ดอันนั้นร้างก็อยากเฮ็ดเองนะครับบ่ว่าสิเป็นอย่างคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับนี่ นี่คีย์บอร์ดตัวนี้ ตู้บ่ดังผมก็ผมก็พยายามเฮ็ดเองนะครับพยายามเฮ็ดเองเฮ็ดให้มันได้ นะครับนี่ก็คือเป็นคน มักอยากเฮ็ดอยากหยังนะครับ ก็มี เบสกีตาร์นะครับเบสกีตาร์กีตาร์ตัวนี้นี่มาจากอ่ามาจากมาเลเซียเลยครับนี่ นี่ อ่าเป็นหมู่เพื่อนเพื่อนนะครับไปเฮ็ดงานอยู่มาเลเซียไปตัดอ้อย <laughs> ตัดอ้อยมาเลเซีย สมัยเป็น เป็นหนุ่มนะครับเป็นหนุ่มน้อยนะครับไปตัดอ้อยอยู่ อยู่ประเทศมาเลเซียนะครับ อ่ะ อันนี้ก็สิเริ่มก็สิปล่อยปล่อยเป็นจังหวะไปเคาะไปแล้วก็สิร้องใส่ไปว่ามันสิได้ส่ำใดนะครับอันนี้ เขียนได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าข้องได้ห้าข้องนะครับหกห้าข้อง ว่าสิเขียนเพลงคือในช่วงนี้ในภาวะอ่าโควิดนะครับโควิดเครื่องเสียงบ่สามารถที่ออกงานได้นะครับเพราะว่าทาง บ่ว่าสิเป็นทางไอ้ รัฐบาลนะครับรัฐบาล หรือว่าเจ้าภาพก็บ่กล้าจัดนะครับเพราะหยังติ ยามเว้าขึ้นก็ว่าคันผู้ใดจัดเฮ็ดบุญเฮ็ดงานสิ สิเอาผิดผู้จัดงานนะครับอันนี้ก็เลยกลายเป็น ผู้ที่มี ว่าจะเป็นหนังกลางแปลงเครื่องเสียงเวทีพวกนี้นะครับปรากฏว่า ตกงานตกงานนะครับ อ่าผู้ใดก็ ก็ก็พอสิเข้าใจกันอยู่ว่าเครื่องเสียงเวทีนี่บ่สามารถออกงานได้นะครับ ส่วนมากไปก็มีแต่หลอยไป พิณเนี่ยมันเป็นเป็นพิณอี อีซ้ายอีขวา พิณอีซ้ายนะครับหัวมันอวยลง นี่ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดหัวจั่งสิอวยขึ้นได้นะครับเพราะว่า เว้าตามเว้าตามจริงนะครับ เว้าตามจริงก็คือผมนี่ถนัดถนัดซ้ายนะครับแต่ว่าก็พยายามสิเล่นขวาให้มันได้ พิณน้อยนะครับสายบ่บ่ถูกคีย์ครับบ่ถูกคีย์ อาศัยฟังเอานะครับฟังเอา ว่ามันบ่ถูกคีย์ อ่ะขอโทษเขาไป ไม่ได้กึกกักนะครับ อันนี้ กีตาร์นะครับ เวลาตั้งไว้เนี่ยมันสั่นไว้เลยนะครับพวกพวกตัวเนี้ย มันนี่เขาไปติดกับไอ้ ฝาผนัง มันทำให้เสียงมันเปลี่ยนไปนะครับจับคอร์ดจับคีย์บ่ค่อยถูกนะครับ ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ อ๋อส่ำนี้แหละมันได้ผิดติดลิขสิทธิ์เพิ่นนะครับ <laughs> ส่ำนี้คือสิบ่ว่านะครับ อ่ะใส่จังหวะเข้าไป อันนี้เป็นเพลงที่กำลังเขียนได้นิดหน่อยนะครับ เครื่องเสียงน้อยๆอ้ายสิคอยไปจอบหรอย สิไป เปิดให้ ค่อยๆ พอให้แล งานพิธี <laughs> ครับ อาจจะซ่าเด้อนะครับซ่าหนุ่มเมืองหิน อ่าซีรีส์ไทบ้านคันซ่าหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้าน ก็ถือว่าเป็นคน มักนะครับมัก ในแนวเดียวกันนะครับผมสิเป็นคนมัก ชอบ ชอบเล่นกีตาร์แต่ก็บ่เป็นเดะเล่นบ่เป็นจับได้ส่ำนี้ล่ะคอร์ด A minor นี่ <laughs> อ่า อ่ะบัดนี้สิลองบ่ใส่กีตาร์มันสิลองร้องไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับที่เขียนไว้ เครื่องเสียงน้อยๆอ้ายสิคอยไปจอบหรอย สิไปเปิดให้ค่อยๆพอให้แล้ว ในงานพิธี ซื้อมาไว้บ้าน มุกงานนั้นบ่เคยมี คันน้องสนใจอีหลี อ้ายสิลีไปจอบหลอยให้เอง เครื่องเสียง ฮอดไสแล้วล่ะ <laughs> เครื่องเสียงของอ้ายถึงสิน้อยก็น้อยแน่ใน ถ้าได้น้องไป ใส่รับใส่รับรองถูกใจแน่นอน อ้ายสิเปิดเพลงเบิ้น เบิ้นเบิ้นให้น้อง นั่นคอยคอยฟังเพลงอ้ายเมื่อก่อย <laughs> แล้วงานจั่งคอย เว้ากันนะครับอ่าเว้ากันเรื่องค่า อ่าค่า ค่าเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงน้อยๆนะครับอันนี้ฮอดส่ำนี้เด้อครับก็สิแต่งต่อไปอีกต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับอ่าคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเพราะว่าสิบ่ อ่ากินเวลากับ นะครับสิบ่รบกวนเวลาท่าน อ่าที่ให้เกียรติติดตามรับชมหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านไปโดนนะครับเพราะว่าอ่าเว้นมา สองสาม มื้อนะครับเนื่องจากภารกิจอยู่ทางบ้านหลายนะครับตั้งแต่พัดเข้าไปรับตำแหน่ง วันที่ห้าที่ผ่านมานะครับ อ่าจากเป็นราษฎรนะครับหนุ่มเมืองหินก็ได้เป็น สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ หลังจากที่ <laughs> บ่ได้เป็นราษฎรนะครับ ได้เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลกับสอบตแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับบ่ได้เป็นสอบตครับ หนุ่มเมืองหินบ่ได้เป็นเลขาสภานะครับ เลขาสภาก็บ่มีเงินตอบแทนนะครับอ่ารับอาสาอ่าพ่อแม่พี่น้องเข้าไปก็คือได้เข้าไปแล้วก็คือ ได้ขยับขึ้นไปอีกในการดูแลตำบลทั้งเบิดตำบลก็อ่ายินดีรับใช้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ